สวัสดีครับ พบกับผมน้าแจ๊คเดินบอลวันนี้นะครับ มาพบกันแน่นอนครับ โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมี 5 เกมครับผมต้องบอกว่ามีแต่เกมที่ค่อนข้างสนุกสนานเร้าใจทุกเกมครับ วันนี้ใครที่ได้ดูโปรแกรมแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โห แน่นอนครับ วันนี้นั้นผมหยิบยกมา 1 เกมหน้าช่องครับมาเดินบอลกับผมน้าแจ๊คเดินบอลกันวันนี้ครับ เป็นเกมของหงแดงลิเวอร์พูลครับ วันนี้นั้นจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลที่แอนฟิลด์ครับ พบกันเกมแรกนะครับ จบที่ผลเสมอ 3-3 ครับ ต้องบอกว่าเกมล่าสุดนะครับที่พบกันนั้นลิเวอร์พูลนั้นจะชนะอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นฟาเบียนแชร์นะครับที่มาสไลด์เข้าประตูไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าตามตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกม และมาดูผลงานของทั้งคู่นะครับ จากผลงานเกมล่าสุดลิเวอร์พูลนั้น บุกไปชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ถึงบ้านนะครับ ต้องบอกว่าเป็นการเก็บชัยชนะที่หมดจดงดงามนะครับ และลดความกดดันไปในตัวด้วยเนาะจากผลจากที่อาร์เซนอลแพ้ด้วย และตัวเองเก็บ 3 แต้มได้นะครับ เหมือนจะการันตีแชมป์ไปในตัวด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะครับปัญหาของลิเวอร์พูลนะครับ ผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บนั้นมีอยู่ 3 คนนะครับ โจโกเมสครับ คอนเนอร์แบดลีย์ไทเลอร์มอร์ตันครับ ส่วนกำลังหลักสำคัญแผง back four นั้นก็จะเป็นเทรนต์นะครับ คู่เซนเตอร์ฮาฟก็จะเป็นโกนาเต้ฟานไดนะครับ ส่วนแบ็กซ้ายนะครับยังเป็นล็อบโบนะครับ ส่วน holding midfield 2คนนะครับ กาเฟนเบิร์ก อเล็กซิสแม็กอลิเตอร์นะครับ ส่วนแนวรุกวันนี้โคดี้กัตโปอาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง หลังจากหายจากอาการบาดเจ็บกลับคืนทีมมานะครับ เกมก่อนนั้นก็ออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองเนาะ วันนี้นั้นโคดี้กัตโปน่าจะได้ออกนะครับ โซโบสไลและก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ ส่วนกองหน้าตัวเป้า อาจจะเป็นหลุยส์ดิอาร์นะครับ ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไปก่อน ส่วนฝั่งของนิวคาสเซิลครับ ผลงานเกมล่าสุดนั้นก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันครับ เปิดบ้านชนะเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้ 4-3 ทั้งที่โดนไปก่อน 1 ประตูนะครับ แต่มาได้ประตูจากดาวรุ่งนะครับ จากไมลี่นะครับกองกลางดาวรุ่งก็ทำให้เสมอไป1-1 และมาได้อีก 3 ประตูจากอีซัก 2 ประตูนะครับ และก็จาคอบเมอร์ฟี่ 1 ประตูครับ วันนี้นะครับผู้เล่นที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บของสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับ จะเป็นโจลิงตันนะครับสเวนบอตแมนนะครับ จามาราเซลครับ ส่วนกำลังหลักสำคัญจะเป็นโตนาลี่นะครับบูโน่กิมาไลนะครับวิลล็อกนะครับ ลงเล่นเกมแดนกลางนะครับผม ส่วนแนวรุกนั้นแอนโทนีกอร์ดอนอีซักจาคอบเบอร์ฟี่ครับ มาดูมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ ก็ต้องบอกว่าพบกันมาแต่ไหนแต่ไรนะครับ เป็นหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ที่มี head to head ที่ข้างคมกว่าทุกครั้งนะครับ มีล่าสุดนี่เองที่บุกไปเสมอนะครับ ที่บ้านสาลิกาดงนิวคาสเซิล3-3 ทุกครั้งนั้นเป็นลิเวอร์พูลมักจะทำได้ดีกว่าเสมอ แล้ววันนี้นะครับถ้าพูดถึง ปัญหาของทีมนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นชุดใหญ่เหมือนกันแต่ฝั่งของนิวคาสเซิลนั้น ก็จะขาดตัวหลักอย่างโจลิงตันนะ ก็ต้องบอกว่าเกมนี้นั้น แน่นอนครับลิเวอร์พูลมาด้วยผู้เล่นชุดใหญ่ในบ้านตัวเองนั้น วันนี้ค่อนข้างเหนือกว่า สาลิกาดงนิวคาสเซิลชัดเจนครับ เกมนี้ผมยังมองไปที่ลิเวอร์พูลนะครับ แรงจูงใจของลิเวอร์พูลนั้น ถ้าเก็บ3แต้มได้นะครับ ก็อาจจะ มีการฉลองแชมป์ก่อน 38 เกมนะครับ และก็ต้องบอกว่าถ้าเก็บเกมนี้ได้เนาะค่อนข้างที่จะลดความกดดันไปทุ่มเทในฟุตบอลถ้วยได้ ไม่ว่าจะเป็น UCL นะครับ หรือฟุตบอลคาราบาวครับนั้นลิเวอร์พูลนั้นก็ต้องเข้าไปนัดชิงนะครับผม เกมนี้ผมยังมองว่าลิเวอร์พูลนั้นค่อนข้างเหนือกว่าชัดเจนครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ กับเกมของหงแดงลิเวอร์พูลกับสาลิกาดงนิวคาสเซิลวันนี้คอมเมนต์มาพูดคุยกับผมหน่อยนะครับ แล้วมาพบกันกับผมน้าแจ๊คเดินบอลได้นะครับผมที่หน้าช่องนี้นะครับ หรืออยากจะมาสนุกเพิ่มเติมคอร์สด้วยกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าในเส้นทางฟุตบอลจัดหนักจัดเต็มกันทุกวันนะครับ ดูแลกันดุจพี่น้องครับ แล้วมาพบกันกับผมได้นะครับ กับผมน้าแจ๊คเดินบอลสวัสดีครับ